สวัสดีครับพี่น้องกิตติครับผมแนวทางฮานอยมื้อนี้นะครับมื้อนี้วันที่สิบหกครับผม สิบหกธันวาคมสองพันยี่สิบสามตามนี้ครับ เลขวินหาโตสี่ห้าหกเจ็ดแปด เลขชุดเก่าจากเมื่อวานครับ เลขชุดเก่าจากเมื่อวานนั่นแหละ ส่วนเลขเด่นครับสี่กับแปดครับผม วิ่งรูดแปดครับ สองตัวเน้นๆกับสี่เจ็ด แปดสี่แปดเจ็ดครับสามตัวเน้นๆกับ เจ็ดแปดสี่ห้าแปดสี่หกแปดสี่ครับ หมู่บ้านกับปังอยู่เด้พี่น้อง เอ่อ ผมให้วิ่งรูดเจ็ดเนาะ กาชาตินี่ก็เจ็ดหลักร้อยอยู่เด้ <laughs> ร้อยบนนะครับเนาะ ส่วนพิเศษนี่ก็เจ็ดเจ็ดนะครับ เจ็ดเจ็ดราง อันนี้ก็เขาชุดเลขวิ่นอยู่ที่หมู่บ้านสี่หาครับ มา วี พี ทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้อง เนาะ มันหมานที่เก่าแล้วครับแต่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมก็เอาเลขเด่นนะครับ เป็นรูดกับเลข วิ่นหาตัวด้านบนครับนะไปวิ่นกับเลขวิ่นหาตัวด้านบนเนาะหรือจะเอาเลขวิ่งเลขรูดผมอะนะครับเป็นรูดสิบเก้าประตูก็ได้นะครับ หรือ เพิ่มความเป็นไปได้เข้าไปอีกนะครับ เลขวินห้าตัววินกลับไปกลับมาได้เลขชุดสองตัวยี่สิบห้าชุดครับ ได้เลขชุดสามตัวแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามสิบชุดครับ กิตติเลขรูดครับมันหมานสุภูสุขคนครับ พี่น้องครับสวัสดีครับ